ครับสวัสดี FC พี่น้องคนฮักควายที่รับชมทั่วประเทศครับคลิปนี้บ่าวทนอยู่ที่นกแก้วฟาร์มนะครับมื้อนี้ครับพาพี่น้อง FC เฮามาอัปเดตสุดยอดพ่อพันธุ์ ดาวรุ่งอีกตัวหนึงที่น่าติดตามและก็น่านำไปพัฒนา นะครับแล้วก็มาชมสมาชิกในฟาร์มและก็ทายาทของเจ้า เด่นตะวันนะครับขออนุญาตมาทักทายครับ
สวัสดีครับ
น้องต้นเนาะสวัสดีครับน้องต้นครับ
ผมต้นกล้านะครับ
ครับผม เดี๋ยวให้พี่ต้นอีกรอบหนึ่งแนะนำตัว ชื่อฟาร์มพิกัดฟาร์มเราแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ครับ
อ๋อ อันนี้บ้านโคกแคนะครับ ตำบลกงรถอำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา ทางฟาร์มคือนกแก้วฟาร์มนะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือเด่นตะวันนะครับ คนจูงก็ลูกสาวพี่นกแก้วชื่อน้องชมพู่นะครับ
นี่น้องชมพู่นะครับ
คนต่อไปก็ชื่อพี่นกแก้วครับ ควายตัวเมียนี้ชื่อ บิ๊กซีครับ
ครับผม
ลูกของ อันนั้นก็จะเป็นลูกของเด่นตะวันครับ
ถั ดมาครับ
แล้วก็น้องปั๊ม
ครับ น้องปั๊มสวัสดีครับลูก
แล้วก็น้องออฟกับ น้องสมปองนะครับ สุดหล่อของ
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับนะครับ
สอสุวรรณรักษ์ฟาร์ม
วันนี้ป่วยใช่ไหมป่วยการเมืองใช่ไหมลูกเนาะ
วันนี้ป่วยการเมืองทั้งหมดเลยครับ
แต่ว่าห้ามบอกครูนะว่าป่วยการเมือง <laughs> โอเคครับผมวันนี้ก็จะพามาอัปเดตเล่าถึงประวัติเรื่องราวของเจ้าเด่นตะวัน นะครับซึ่งตอนนี้ก็กำลังมาแรงนะครับเดี๋ยวให้
ครับผม
พี่ต้นกล้า อัปเดตประวัติเขาตั้งแต่เด็กๆนะครับ
เด่นตะวันเหรอครับ ตอนนี้ก็ได้3 ปี 6 เดือน ครับ ตอนนั้นผมไป ได้เด่นตะวันมา กับพี่โจนะครับ หรือ แม่นวล แม่เขานะครับ คือแม่นวลเหล่าทองสุกเดิม พ่อคือตะวันฉายของชัยชนะฟาร์มควายงามเมืองย่าโมครับ อันนี้ก็ได้มาในราคาที่ไม่สูงมาก เพราะตอนนั้นชอบแล้วก็ถือว่า พันธุกรรม ถูกใจมาก เพราะว่าตอนแรกซื้อครั้งแรกเลยกับพี่นกแก้วเนี่ยคิดว่าจะใหญ่หรือไม่ใหญ่เราไม่เคยเล่นควายงาม
ครับ ครับ
แต่ไปดูที่พันธุกรรมแม่กับพ่อ ก็เลยได้ออกมาเป็นเด่นตะวันครับ หนังหนาขาใหญ่
โอ้ขาใหญ่มากครับ
ครับ เขาใหญ่ลำตัวยาวครับ
ครับ
สูงหล่อเข้มครับ อัตลักษณ์ชัดเจน
ใหญ่หนาลึกมากครับเขานี้เขากี่นิ้วครับ
ครับผม เขาด้านหน้า8ครับ อันนี้เขาหน้า8อันนี้หน้า 7ครับผมด้านแนวตั้งนะครับ
ครับ
หน้า7 ด้านแนวขวางหน้า 8
ลักษ ณะเขาแบบนี้เขาเรียกว่าเขาคันช้อนใหญ่นะ
น่าจะคันช้อนใหญ่นะครับ
ครับคันช้อนใหญ่ครับเขา
เพราะว่ายังไม่ก้อมเข้านะครับ ยังไม่โค้งเข้า
ครับผมครับ
กลางออกอย่างเดียวอยู่ครับ
อันนี้ขนาดอายุยังไม่โตเท่าที่ควรเนาะ
ครับ ยังไม่โตครับ
เขาได้8 นิ้ว แข้งขาความสูงขนาดนี้ก็
ถือว่ามาดีอยู่ครับ
มาดีครับน่าจับตามากครับตัวนี้ครับ นะครับแล้วส่วนลำตัวท้ายเขาเป็นไงบ้างครับพี่ต้นครับ
ท้ายก็ใหญ่ดีครับบั้นท้ายสวย
ครับ
กระดูกขาใหญ่ครับ โคนขาหลังยืนตรงดีครับ
ลำตัวนี่ยาวครับพี่ต้นครับ
ลำตัวยาวลึกดีครับ
ยาวลึกครับยาวลึกมากแล้วก็ท้ายหนา
ครับผม
ท้ายหนาท้ายลึกมากนะครับ เนี่ยครับกระดูกนี้แบบ <laughs> ใหญ่มาก
กระดูกนี่อลังการเลยครับ
อลังการมาก นะครับ ตอนนี้อายุเขา3 ปีกับ
6 เดือน
6 เดือน หวังไว้ถ้าเขาโตเต็มวัยเต็มที่นี่ความสูงนี้ อยากได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
170 บวกนี่ก็ดีใจแล้วนะครับ
<laughs> ใช่ไหมครับโอ้โห
<laughs> ถือว่ามาตรฐานแล้วครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เกือบจะ170แล้วครับ
ตอนนี้ก็จะเกือบ 170 แล้วนะครับ
ครับผม
แล้วผลงานในสนามเป็นไงบ้างครับพี่ต้นครับ
ผลงานในสนามก็ถือว่าโอเคครับพอได้รางวัลติดไม้ติดมือกลับมาอยู่ครับ
ครับ
ก็อย่างเช่นมีที่5ที่4ที่3ที่2ครับเหลือที่1ยังไม่ได้กับเขานะ
อ๋อน่าจะ
ใกล้แล้วครับ
เร็วๆนี้ใกล้ๆ
เร็วๆนี้แหละครับ
นะครับใกล้ๆนี้ครับเร็วๆนี้เลย
ครับเพราะว่าก็เนื้อตัวก็เริ่มมาดีแล้วครับ เพราะว่าเริ่มได้อายุ
ว่าค วายบางตัวได้
พันธุกรรมเริ่มพันธุกรรมทำงานแล้วครับ
ครับพันธุกรรมเริ่มทำงานแล้วนะครับเนี่ยครับ ใหญ่ยักษ์มากน่าจับตาอีกตัวหนึ่ง แล้วตอนนี้เขาพันธุกรรมหรือว่าจ่ายลูกออกมาเนี่ยเขามีลูกให้เห็นยังครับตอนนี้ครับ
ก็จะมี2ตัวครับ
โอ้เนี่ยครับเดี๋ยวพามาชมครับ อันนี้คือทายาทของเขาเลยครับ
ใช่ครับน้องมุกดา
โอ้
กับแม่อันนี้เป็นแม่บ้านๆนะครับ
โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ เป็นแม่บ้านๆแม่สูงเท่าไหร่ครับที่จ่ายลูกออกมาได้ขนาดนี้ครับ
แม่สูงอยู่137ครับ
โอ้แสดงว่า
อันนี้ในวัย3 เดือนนะครับ
ครับ วัย3 เดือน
ครับ อันนี้ห่างกันประมาณ
โอ้กระดูก
เกือบอาทิตย์เนาะ2
<laughs>
อาทิตย์โดยประมาณครับตัวผู้ก็เป็นลูกตัวแรกครับ
ยืด ครับผม
ของเด่นตะวัน ตัวนี้ติดมัดจำเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ติดมาจำเรียบร้อย <laughs> บ่ทันแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> เบิ่งผลงานเพิ่น
ครับ อันนี้ติดมัดจำแล้ว
นะครับทายาทเจ้าเด่นตะวัน
ครับท้อง
นะครับ
อันนี้เป็นลูกของบิ๊กซีครับ
อ๋อครับ
แม่บิ๊กซีกับเด่นตะวัน
ครับผม แสดงว่าตัวนี้ก็คือลูกของตัวข้างๆกันนี่แหละใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือตัวนี้
เป็นตัวเนี้ยนะครับ
ครับ
แต่ว่าจ่ายลูกนี่ผลงาน เด็ดขาดนะครับจ่ายลูกนิ่งมาก นะครับ แล้วปัจจุบันนี้ ค่าผสมเรามีผสมจริงมีโครงการอะไรฝากพี่น้อง FC นะครับ
ตอนนี้มีผสมจริงก็อยู่ถ้ามาที่หน้าฟาร์มก็ 5,000 บาทครับ ไปกลับนะครับถ้าโครงการก็ 25,000 45 วัน
ครับ
ครับฝากทำท้องคือ45 วันครับตรวจท้องเสร็จส่งเลย ครับผม แล้วก็ตอนนี้ก็มีโครงการจะรีดน้ำเชื้อวันที่ 20 21นี้ครับ
อ๋อเร็วๆนี้
ใช่ครับ
นะครับ20 21นี้
ที่จะถึงเพราะว่าเกษตรกรก็ถามมาเยอะตอนแรกว่าจะทับจริงอย่างเดียวแต่ว่าพี่น้องเกษตรกรบอกว่า
น้ำเชื้อ
ระยะทางอยู่ไกลนะครับค่าใช้จ่ายจะเพิ่มเราก็เลยคิดว่ามันก็จริงอย่างที่เขาพูดทีนี้เราก็เลย คุยกันกับพี่นกแก้วว่าลองรีดดูไหม ครับเพราะว่าเผื่อเราไปทางไกลพี่น้องก็ยังได้น้ำเชื้อเด่นตะวันไปพัฒนาต่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับเป็นพ่อพันธุ์อีกหนึ่งตัวที่พี่น้องจับตามองกันหลายหลาย
น่าจะเร็วๆนี้นะครับมีน้ำเชื้อนะครับ
ครับผม
แจ้งข่าวดีให้พี่น้องเกษตรกรเรารับทราบแล้ว นะครับเจ้าเด่นตะวันนะครับ ช่องทางติดต่อนี่ก็ เป็นเบอร์โทรแล้วก็ Facebook นะครับ
ถ้าเป็น Facebook นี่ติดต่อมาที่นกแก้วฟาร์มนะครับหรือว่าถ้าเป็นของผมก็คุณชายต้นกล้าถ้าเบอร์โทรก็
ครับ
061 085 7488 ครับ
ครับผม
เป็นเบอร์พี่นกแก้วถ้าเป็นเบอร์ผมก็ 082 129 1941 ครับ
หรือว่าอีกช่องทางหนึ่งน้ำเชื้อก็อาจจะ
น้ำเชื้อก็จะมีจำหน่ายครับ
มีจำหน่ายกระจายทั่วประเทศอาจจะมีตัวแทนหรือว่า
ตอนนี้ที่มีตัวแทนก็คือของพี่โอ่งครับอยู่ที่
ครับ ครับผม
สุรินทร์ครับ
ของพี่โอ่งเนาะ
ครับผมส.สุวรรณรักษ์ฟาร์ม
เดี๋ยวป่าโทนก็จะขึ้น หน้า Facebook แฟนเพจให้พี่น้องเราฝากกดติดตาม
ครับผม
ไว้เลยนะครับ
ครับ
เนี่ยครับ
แล้วก็ชัยพลฟาร์ม
ชัยพล ดาจริงๆครับ
หนุ่มสมปอง
อนาคตไกลนะครับ
อันนี้แม่บ้านๆครับสูง137โดยประมาณ
อันนี้คือแม่ของตัวนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับเป็นแม่ของมุกดาครับเป็นลูกเด่นตะวันตัวที่2ครับ
โอ้เนี่ยครับผลงาน
อันนี้เป็นตัวเมีย มามุกดาออกมาลูก
นี้ไม่ธรรมดา แข้งขาใหญ่ครับแข้งขาใหญ่ลำตัวยาวนะครับ
ออกมาแล้ว ครับลำตัวยาวครับ
นี่ตัว เนี่ยครับลำตัวยาวมากครับ กกหางบักใหญ่เลย
3 เดือนนี้ก็สูงร้อยเท่าไหร่ล่ะ
ครับ
110
โอ้
110 เซนบวก
ครับผม
น้ำนมแม่ก็ดีด้วยครับแล้วก็เลือดเข้ากันกระเด็นดีครับ
ครับ
บั้นท้ายใหญ่
สูงเท่ากับแม่
อันนี้วัย3 เดือนนะฮะ จะสูงเท่าแม่แล้ว
ท้ายดีหลังตรง
ครับท้ายดีหลังตรงครับ
นะครับ เชื่องครับหูครับพี่น้องครับ
ขี้อ้อนเหมือนพ่อครับ <laughs> พ่อก็อ้อน
หูในขนาดเลย ครับผม <laughs> โอเคครับผม แล้วมีวันนี้มีตัวไหนแนะนำเพิ่มเติมไหมครับ พี่ต้นครับเนาะ
ก็จะมี เป็น ลูกของตะวันฉายเหมือนกันครับ
ครับ
อันนี้ชื่อน้องหยกตะวัน
น้องหยกตะวัน
ครับ
นะครับอายุกับความสูงตอนนี้เท่าไหร่ครับ
ความสูงนี่140บวกแล้วครับอายุนี่16 เดือนโดยประมาณ 15-16 เดือนโดยประมาณครับ
โอ้วัย 16 เดือน จุดเด่นความสวยงามครับจุดไหนบ้างครับเชิญครับ
เขาใหญ่ครับขาใหญ่ลำตัวยาว หนังหนาขาใหญ่ครับเหมือนเด่นตะวันตอนเล็กๆครับ
ครับผม
แต่อันนี้จะสูงครับหน้าเขาเปิดดีครับกระบาลเขาใหญ่ ครับความยาวสวยหลังตรง
ครับแต่ความยาว
ครับ
หลักๆเห็นครั้งแรกก็เขาเขานะครับนะ
ครับเขาใหญ่มากครับ
เขา ใหญ่มากครับเขาใหญ่ นะครับใหญ่ใหญ่มากเดี๋ยวให้พี่ต้น ลองจับดูให้ผมนะครับพี่ต้นเนี่ยครับใหญ่มาก
นี่ครับ เขายังไม่จับเหลี่ยมนะครับยังกลมอยู่
นะครับ เดี๋ยวน้องสมปองยืน
ยังออกอีกเยอะเลย
เดินวนหน่อยโลกน้องสมปองครับ เดินวนหน่อยโลก ตัวนี้เป้าหมายเป็นไงบ้างครับพี่ต้นครับ
ครับผม
เป้าหมายตัวนี้เป็นไงบ้างครับเป้าหมายเรา มีแบ่งหรือว่าเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์ในอนาคตเราครับ
ป้อม ถ้ามีคนอยากแบ่งก็แบ่งครับ
อ๋อมีเปิดแบ่งด้วย
ครับผม ก็เปิดแบ่งให้ครับ
ราคานี้แรงไหมครับพอจะ
ก็ ไม่แรงครับผม
แจ้ง FC ได้ไหมหรือว่าโท
ก็โทรได้ครับโทรมาติดต่อได้เลย
รได้นะ หรือว่าแจ้งราคา ได้เลยไหมครับ
แจ้งราคาได้เลยครับ
ครับพี่
ก็เปิดไว้อยู่ 500,000 ครับต่อรองได้
500,000
ครับผม
โอ้ราคานี้ต่อรองได้ด้วย
ต่อรองได้ครับเพราะว่าเผื่อเขาไปพัฒนาต่อครับผม
แล้ว ครับ
แต่ว่าพันธุกรรมของตะวันฉายตัวนี้ผมก็ว่ามาดีตัวหนึ่งครับไม่ต่างจากเด่นตะวันตอนเล็กนะครับ เพราะว่าผมก็มั่นใจว่าน่าจะดูไม่ผิด เพราะว่าผมกับพี่นกแก้วก็
เล็บใหญ่
คัดมาอย่างดีเลยตัวนี้
ครับ แข้งขาใหญ่ครับ
ครับผม
เขาใหญ่เขาเปิดดีนะครับกระดูกใหญ่
เขาใหญ่เขาเปิดดีครับหน้าหล่อครับ
อนาคต
อัตลักษณ์ชัดเจน ครับอนาคตมีสิทธิ์ได้เป็น อาจจะได้เป็นแชมป์ควายยักษ์กับเขา
น่าจะเป็นควายยักษ์แชมป์ควายยักษ์เลยครับ
ครับผมเพราะว่าในวัย 15-16 เดือนก็สูง 140 กว่าแล้วครับ
ครับผม
ลำตัวใหญ่ครับ
ครับสนใจก็
พวงหางสวยขาสวยกีบเล็บหนาครับ เล็บก้อยสูง
นะครับดูอีกรอบหนึ่งครับ นิสัยดีเชื่องด้วยนะครับเขาเคยเข้าสนามไหมครับตัวนี้ครับ
ยังครับผม
ยังไม่เคยนะ
กำลังจะเริ่มปั้นเข้าสนามครับ
ฝากติดตามผลงานเลยครับตัวนี้ครับในสนามเลยนะครับ ฉายาเขาก็คือเจ้า
หยกตะวันครับ
หยกตะวันนะครับ
ลูกของตะวันฉาย
ตะวันฉายของเสี่ยโจ
ใช่ครับตะวันฉาย
สีคิ้วนะครับโคราชครับพี่น้องครับ
ชัยชนะฟาร์มควายงามเมืองย่าโมครับ
ใช่ ครับผม โอเคครับ พี่ต้นกล้าครับก่อน จบคลิปวันนี้นะครับฝากถึงพ่อพันธุ์ฟาร์มเราพิกัดเบอร์โทรศัพท์ช่องทางติดต่อนะครับ
พิกัดฟาร์มนะครับนกแก้วฟาร์มอยู่อำเภอห้วยแถลงนะครับ จังหวัดนครราชสีมา ตั้งอยู่ติดกันกับเขตติดต่อบุรีรัมย์นะครับ เขตติดต่อเรานี่ลำปลายมาศเนาะ
ลำปลายมาศ
ลำปลายมาศครับ
ครับ
ถ้าจะเข้ามาชมก็เข้ามาได้เลยนะครับ หรือว่าจะ เขาเรียก จับ location มาที่วัดบ้านโคกแคก็ได้ครับเพราะว่าฟาร์มจะอยู่หน้าวัดพอดี
ครับ
ครับผม แล้วก็ถ้าเบอร์ติดต่อจะเข้ามาชมเด่นตะวันหรือจะเข้ามาผสม ก็082นะครับ129 1941อีกเบอร์หนึ่งก็061 085 7488ครับ2เบอร์นี้โทรได้ตลอด24 ชั่วโมงครับ
โอเค โอ้สุดยอดเลยนะครับ
สำหรับพี่น้องเกษตรกรก็ มีการลดหย่อนให้อยู่ครับ
ครับผมโอเคครับขอบคุณครับพี่ต้นกล้าครับขอบคุณคร
ครับผมสวัสดีคัรับ
บ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ พี่นกแก้วครับขอบคุณ FC ที่รับชมที่ติดตามทุกช่องทางครับรับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟาร์มเฮา นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ครับว่าขอบคุณและสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สมปองสวัสดีครับสมปอง
สมปองสวัสดี
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องปามครับ